James Bond นะครับโอ้โหเป็นประเด็นที่ร้อนแรงแล้วก็มีใครหลายต่อหลายคนพูดถึงไม่ว่าจะเป็นไอดิสเอลบ้าคนนู่นคนนี้เป็น James Bond นู่นนั่นนี่กันต่อมาเรื่อยๆในตลอดระยะเวลาหลายปีหลังจากที่ No Time to Die จบแล้วก็ Daniel Craig ของเราเนี่ยโบกมือลาแฟรนไชส์นี้ไปอย่างแบบแน่นอนแบบจบแบบหรูจบแบบดีนะครับซึ่งหลายๆคนก็ต้องไปมองหน้าไปหาโปรดิวเซอร์คู่บุญนะครับอย่างคุณบาบาร่านะครับบาบาร่าแล้วก็ทีมงานของเธอว่าเฮ้ย จะเอายังไงต่อกับกับ James Bond วะเออจะเอายังไงกันต่อกับ James Bond วะ James Bond มันจะยังไงต่อคน James Bond คนใหม่จะเป็นยังไงหนัง James Bond เมื่อไหร่จะมานู่นนั่นนี่ต่างๆมากมายอ่ะ ก็เลยมีคำถามถึงสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วคุณบาบาร่าเองก็ตอบในระดับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจที่จะหยิบมาพูดถึงกันได้นะครับ โดยคุณบาบาร่าเนี่ยที่เป็นผู้อำนวยสร้างของแฟรนไชส์ James Bond มาอย่างยาวนานเนี่ยเขาบอกว่า เวลานี้เนี่ยไม่มีใครอยู่ใน list ทั้งนั้น เรากำลังคิดกันอยู่ว่าจะพาตัวละครไปที่ไหนเรายังคุยกันอยู่เรายังไม่มีแม้กระทั่งบท เรายังไม่เขียนบทเราจะแน่ใจว่าจะพาตัวละครไปในทิศทางไหนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะครั้งนี้มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ของบอนด์ เราจะเปลี่ยนแปลงตัวตนของเขาและมันใช้เวลา เราบอกได้เลยว่าอย่างน้อยอีกสองปีมันคือเรื่องใหญ่ มันไม่ใช่แค่นักแสดงมันคือการคิดว่าจะจะดำเนินเรื่องราวไปทิศทางไหน ในส่วนของนักแสดงเรากำลังมองหาในในคนที่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน เมื่อเรามองหานักแสดงสักคนเรามองหาคนที่จะเล่นบทนี้สิบถึงยี่สิบเอ้ยสิบถึงสิบสองปี นักแสดงคนนี้เองก็ต้องคิดให้ดีว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆมันยากมากตอนที่เราชวนแดเนียลเครก และตอนนั้นเขาเพิ่งจะอายุสามสิบนิดๆเองนะอ่านี่คือถ้อยคำจากทีมงานผู้อำนวยการสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่า มึงไม่เห็นพูดอะไรเลยนี่ เออมันเผยเงื่อนไขออกมาได้ยังไงบ้างไหนบอกเงื่อนปูเงื่อนไขการเป็นบอนด์คนใหม่บนหน้าจอมันปกคลิป ฟังเมื่อกี้ไม่เห็นที่จะมีเรื่องเงื่อนไขอะไรเลย จริงๆถ้าเรามองตรงนี้เราจะสามารถมองเห็นเงื่อนไขบางอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับ เงื่อนไขที่ว่าเลยก็คือการที่นักแสดงคนนี้เองอาจจะต้องเป็นนักแสดงที่อายุน้อย คืออันเนี้ยอย่างที่บอกเขาเองต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงถึงตัวละครตัวนี้ในรูปแบบใหม่ให้เข้ากับสังคมใหม่ผมคิดผมคิดนะว่าเขามองว่าเฮ้ยไหนๆจะทำตัวละครนี้กูทำให้มันมีความใหม่มีความให้มันแตกต่างมีความให้มันเจ๋งมากขึ้นได้ยังไงบ้างผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบอนด์คงไม่ใช่เสือผู้หญิงอีกต่อไปแล้วผมพูดได้เลยบอนด์คงไม่ใช่เสือผู้หญิงอีกต่อไปแล้วแน่นอนมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เท่าทันกับโลกนะครับซึ่งแน่นอนเชื่อเหอะพอมันออกมานะโอ้โหต้องมีคนโวยวายพอๆกับแอเรียลใน Mermaid แน่นอนผมผมเชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่ออย่างนั้นเลยเพราะมันต้องมาแบบแนวเดียวกันว่าโอ้บอนด์ไม่ใช่สัญลักษณ์ของผู้ชายไม่ได้มีความเซ็กซี่แหละเขาว่ากันไปเดี๋ยวเป็นเรื่องของอนาคตในส่วนของนักแสดงก็อย่างที่เขาบอกคนที่จะพร้อม commit เวลา สิบถึงสิบสอง ปีในชีวิตการแสดงของคุณให้กับหนังเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่ายนะ คือ เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็หนักหนาแล้วนะ เออ เอ็ม ซี ยู นี่ถือว่าหนักหนา แต่ สิบถึงสิบสอง ปีเนี่ยผมว่ามันแม่งยาวนานกว่า เอ็ม ซี ยู ซะอีกนะครับ แล้วผมคิดว่าบอนด์ยุคใหม่เนี่ยคงไม่ใช่เป็นบอนด์แบบที่สร้างหนังกันทุก สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีหรอก แต่มันคือบอนด์ที่จะมาใหม่มากยิ่งขึ้น จะมีความถี่มากยิ่งขึ้นเชื่อผมเถอะ เพราะว่าเขาต้องเห็นความสำเร็จของ เอ็ม ซี ยู และ Star Wars แล้วว่ามันมีช่องว่างที่เขาสามารถจะไปเล่นได้ คุณจะสร้างหนังทุก สอง ปี สาม ปีทำไมในเมื่อคุณสามารถสร้างจักรวาลของบอนด์ได้ คุณสามารถสร้างตัวละครหลักตัวละครรองเรื่องราวเสริมเรื่องราวก่อนหน้านี้ นู่นนั่นนี่ต่างๆมากมาย Bond Universe จะต้องมาแน่ๆ เพียงแต่ตอนนี้ผมว่าเขากำลังคิดกันอยู่ว่าเราจะเอายังไงกับเรื่องพวกนี้ดีวะ เราจะพาบอนด์คนใหม่เป็นยังไง ตัวละครสมทบเป็นยังไง เราจะเล่าเรื่องราวยังไง จะมีความเป็นทีมเป็น Mission Impossible มากขึ้นมากไหม หรือจะเล่าเป็นตัวละครเดี่ยวๆ มันจะมีความแตกต่างอะไร จะไปซีรีส์ จะเล่าซีรีส์ได้ยังไง มีช่วงเวลาไหนที่เราจะเล่าได้บ้าง ช่วงเวลาระหว่างภาคจะทิ้งยังไง กระบวนการการสร้างจะเป็นยังไง การหาผู้กำกับจะเป็นยังไง จะทำแบบมาเวลไหม มีเส้นเรื่องกลาง หรือจะเป็นยังไง มีคนอื่นมาไหม มาช่วยกันดูในแต่ละภาคให้มันมีความเชื่อมต่อกันมากยิ่งขึ้น นู่นนั่นนี่ ผมว่าตอนนี้นี่คือสิ่งที่เขากำลังคิด เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการหานักแสดงเนี่ยก็ระดับหนึ่ง แต่ว่าการจะพาบอนด์ไปในทิศทางไหน ในทิศทางที่มันแตกต่างมากยิ่งขึ้นน่ะ ผมว่ามันต้องมีไอ้ประเภทเป็นเสือผู้หญิงเนี่ย ผมคิดว่ามันคงหมดยุค <laughs> มันคงหมดยุคแล้วจริงๆอ่ะ เออ มันคงหมดยุคคนที่เป็นแบบเป็นแบบนั้นแล้วเป็นความเท่ ซึ่งมันเป็นผลผลิตจากนิยายที่แบบมาแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปีแล้วนึกออกไหมมันผลผลิตของยุคสมัยเก่าที่ไม่เห็นคุณค่าผู้หญิง ไม่เห็นความเท่าเทียมอะไรต่างๆมากมาย ผมคิดว่ายุคนี้เองเขาเองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเนาะ ไม่มากก็น้อยก็ต้องปรับเปลี่ยน ไม่งั้นบอนด์มันก็มันก็เชยไปเรื่อยๆ เออ บอนด์เองมันก็เคยเป็นสิ่งที่เชยนะ แบบมี gadget ประหลาดประหลาดที่คนดูดูแล้วหัวเราะ เออ มันเป็น Austin Power อย่างเงี้ย มันมีความเป็น Austin Power หลังๆมาก็เริ่มมีความ เอ่อ เริ่มมีความจริงจังมากยิ่งขึ้น ยุคนึง Casino Royale ผมจำได้เลย ไม่แทบจะไม่มี gadget อะไรเลย น้อยมากๆ แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมี gadget ละ เริ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มีความเป็น gadget เพิ่มมากขึ้น ภาคล่าสุดก็ จบอย่างมี gadget เบาๆ เออ ก็ดูกันต่อไปว่าเขาอยากจะพาบอนด์ไปในทิศทางไหน แต่ผมคิดว่าครั้งเนี้ยคงต้องเป็นนักแสดงที่อายุน้อยๆอ่ะ เออ เผลอๆก็ต้องเป็นแบบ ต่ำกว่า สามสิบอ่ะ หรือไม่ก็ สามสิบ สามสิบเอ็ด เลย เพราะว่า สี่สิบสอง ปี ถ้าคุณอายุ สี่สิบสอง คุณจะเล่นหนังบอนด์แบบวิ่งแอคชั่นไหวเหรอวะ มัน ผมว่ามันไม่น่าได้ มันต้องเป็นคนที่ที่อายุน้อยๆ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ่ะ นั่นแหละคือตัวเลขที่ผมมองว่ากำลังบอนด์ที่ดี แล้วก็อาจจะเป็นเริ่มบอนด์แบบ ตั้งแต่นับหนึ่งการเป็นสายลับก่อนเป็นสายลับภารกิจแรกของบอนด์คือหนังเรื่องเรื่องแรกของนี้เลย แล้วก็เติบโตแบบนักแสดงนู่นนั่นนี่แต่ละปี ปีสองปีมีหนังนู่นนั่นนี่ของบอนด์ขึ้นมาเรื่อยๆ ผมคิดว่าน่าจะไปในทิศทางนั้น ผมไม่คิดว่าเขาจะ cast นักแสดงที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย อย่างไอดิสเอลบ้าเนี่ยลืมไปได้เลย ผมคิดว่าเขาไม่อยากจะย้อนไปเล่นกับอะไรแบบนั้นเนี่ย เขาอยากจะเริ่มกับนักแสดงที่เขา อยู่คนเดียวแล้วยิงยาวๆไปเลยเขาไม่อยากจะปวดหัวกับการที่ต้องมาเปลี่ยนนักแสดงบ่อยๆหรอกมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะส่วนตัวผมมองว่าสำหรับผมบอนด์ คงเป็นบอนด์อายุน้อยนะครับแล้วก็มีความ มีความเป็นนักแสดงที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักมากมายนะเพราะคนที่อยากจะทุ่มเทชีวิต สิบ ยี่สิบ ปีไอ้สิบถึงสิบสอง ปีให้กับบอนด์ก็ต้องเป็นคนที่ยังไม่ได้ดังถ้าคนที่ดังมากอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่อยากเขาคงกูจะไปเล่นทำไมก็คงเป็นนักแสดงอายุน้อยยี่สิบ ยี่สิบปลายๆ ไม่เป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่นักเออแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นดาวรุ่งจริงๆหรืออาจจะไม่เป็นที่รู้จักแต่ว่าเป็นคนที่มั่นใจเขามั่นใจมากๆว่ามีเสน่ห์ ส่วนที่น่าสนใจคือทิศทางใหม่เนี่ยจะเป็นทิศทางแบบ เอ็ม ซี ยู ไหมหรือจะเป็นทิศทางไหนแต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องไปในทิศทางนั้นเนาะเพราะเทรนโลกมันไปทางนั้นการสร้างจักรวาลนู่นนั่นนี่นะครับจะต่อไปซีรีส์นู่นนั่นนี่ไหมก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน ฮิเมชอ๋อเออเฮ้ยได้ว่ะฮิเมชพาเทลก็ดีนะ เอ้ยแกก็เท่นะมาเป็นบอลอยากเห็นคนไทยช็อกตายแบบบอลคนอังกฤษเชื้อสายอินเดีย เออก็นั่นสินะครับก็ไม่แน่นะว่ามันก็อาจจะเป็นแค่โค้ดที่แต่ละภาคบอลจะหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลยแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่ามันก็ขัดแย้งกันที่เขาบอกว่าเขาอยากได้นักแสดงคนเดียวที่แบบสิบ